การเอาชีวิตรอด 100 วันในตุงตุงซาฮุระให้เสียงภาษาไทยโดยกูเอง เบื่อไหมกับการดู YouTube นานๆ แล้วติดโฆษณา ผมแนะนำนี่เลยครับ ดักดักพรีเมียม และที่สำคัญเลยทางร้าน YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนในราคา 69 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกหลากหลาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K หรือทุกแอปสตรีมมิ่งสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย ทางร้านมีฐานลูกค้ามากกว่า 30,000 คน มีบริการแจ้งเตือนก่อนหมดอายุอัตโนมัติหากใกล้หมดอายุอีกด้วย สามารถต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ @duckpm มาได้เลยกับดักดักพรีเมียมที่จะทำให้การดูของคุณคุ้มค่ากว่าใคร ตุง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 ซาโฮระเราจะตั้งชื่อโลกแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากพวกมัน ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอตัวละครพวกนี้มันมาจากไหน แต่ว่าเห็นคน reaction กันแล้วก็พยายามจะเดาชื่อมันอะไรแบบนี้ฮะ ก็ผมก็เลยไปทำการ research เพิ่มเติมนิดนึงครับว่ามันมีที่มาอย่างไรและมันดุร้ายแค่ไหนครับ ซึ่งก็มีคนบอกมาว่ามันแนวโหดสุดๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในโหมด hardcore เนี่ยเราจะตายได้ไม่เกิน 3 ครั้งเหมือนเดิมครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้มาจากไหน แล้วบังเอิญก็ยังมีคนมาทำ mod Minecraft ซะด้วยไง แล้วจู่ๆผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมลืมเปิด shader เอาล่ะแล้วก็กลับมาอีกครั้งครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอเจอตัวมันก่อน เราจะได้ทีละตัวทีละตัวไปเลยครับ ระหว่างนี้เราก็มาตัดไม้กันชิวๆก่อนนะครับ และโชคดีมากครับที่เรามาเกิดใน biome ที่ระบบนิเวศขนาดใหญ่มากๆครับ แถมยังมีหมู่บ้านชาวบ้านด้วย ว่าแต่ทำไมใบไม้มันยังไม่ร่วงวะเนี่ยอ๋อโอเค เออต้องอย่างนี้สิ เราลง mod ตัดต้นไม้นะครับ มาแต่ว่ามันยังไม่ได้ผลก็ เอ้ย ตัวอะไรอะ่ะ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่เหรอ ตุงตุงตุงซาโฮราเฮ้ยใช่ ชื่อมันขึ้นหน้าจอครับ แถมมันยังพูดย้ำให้เราฟังด้วย <laughs> ซาโฮราด้วยฮะ ตัวนี้ต้องลองเป็นพิเศษนะครับ ผมได้ยินมาว่าคือใน mod เนี่ย มันสามารถจัดการเราได้ในไม้เดียวเลยครับ ก็คือมันแรงมากครับ แรงกว่าม็อบทุกตัวในเกม Minecraft เลยครับ ยิ่งกว่า Enderman เลยนะ เราต้องห้ามโดนโจมตีครับ เพราะว่าเราอยู่ในโหมด hardcore เบื่อไหมอยากเล่น Hypixel แต่ไม่มี ID แท้ หรือเจอ ID เถื่อนโดนแบนจนเซ็ง ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ แล้วเราขอแนะนำนี่เลยครับ algshop.com อันนี้คือเว็บไซต์ที่เราซื้อ ID Minecraft ใช้เองได้เลยนะฮะ ราคาดีมาก เริ่มต้นแค่ 19 บาทเท่านั้น ID แท้พร้อมเล่นเซิร์ฟระดับ Hypixel เลยนะครับ หรือถ้าอยากได้แบบเปลี่ยนข้อมูลได้เราก็มีเริ่มต้นแค่ 250 บาทเอง ถูกกว่าซื้อเองสุดๆ และสะดวกมากครับ บาง ID เนี่ยมาพร้อมกับผ้าคลุมเท่ๆไปอีก ใครสายแต่งตัวเนี่ยต้องจัดเลยครับ เพราะว่า algshop.com เนี่ยใช้งานง่ายมาก แค่เข้าไปและเลือก ID ที่ตัวเองชอบ โอนเสร็จรับ ID ทันทีเลยไม่ต้องรอนานนะครับ ใครที่อยากจะเล่น Hypixel แบบไม่โดนเด้ง แถมจ่ายแค่หลักสิบเนี่ย ต้องลองแล้วล่ะ ชวนเพื่อนมาเล่น Minecraft แท้ในราคาย่อมเยากันนะครับ กับเว็บนี้นะฮะ algshop.com เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะ อย่าลืมไปลองกันนะครับ ไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็จะเป็น1ใน 10 ตัวที่เราจะต้องมาเจอในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยโหดกว่านี้เป็น10 เท่าก็มีครับ แล้วก็มีหลายตัวด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเจอตัวอื่นเนี่ย เราจะต้องจัดการไอ้ตัวนี้ให้ได้ก่อนครับ มันวิ่งไวมากครับคุณผู้ชม มันเหมือนกับผู้เล่นคนหนึ่งเลยนะฮะ และมันก็ยังมีจักรวาลของมันด้วยนะครับ ก็คือจักรวาล Brainrot นะครับ ไอ้พวกเครื่องบินหัวจระเข้อะไรพวกนี้คืออยู่จักรวาลเดียวกันหมดเลยระหว่างนี้ผมขอหนีไปสักที่หนึ่งและอธิบายเกี่ยวกับมันหน่อยครับ ตอนนี้นะครับเจ้าทุงทุงทุงซาโฮระเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยที่มาของมันนะครับก็คือมีมหรือวลีที่เป็นเพลงนะครับปลุกคนขึ้นมาให้กินข้าวก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนของชาวมุสลิมครับ ซึ่งก็มีคนเอาไป gen ภาพแล้วก็ทำมีมนะครับกลายเป็นทุงทุงทุงซาโฮระเป็นตัวละครที่ถือไม้เบสบอลที่มีตำนานว่าหากคุณถูกเรียกให้ตื่นขึ้นมาทานซาโฮระ3ครั้งแล้วไม่ตอบสนองเนี่ยเขาจะปรากฏตัวที่บ้านของคุณครับ ในจักรวาลมีมนี้เนี่ยเขาก็ได้มีบทบาทในการสู้กับตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ ก็มีหลายตัวเลยปรึบปรึบปตะปิมบอมบาดิโลคอกาดิโลทาลาเลโลทาลาลาฉลามที่สวมรองเท้าไนกี้ครับ ซึ่งเจ้าทุงทุงทุงซาโฮราเนี่ยสามารถตีกลองทำลายกำแพงเมืองได้ใน 3 วินาทีนะครับ แล้วก็สั่นสะเทือนพื้นโลกเนี่ยได้รัศมีถึง 5 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นพลังพิเศษนะครับที่ถูกแต่งขึ้นมาในจักรวาลมีมนี่เองฮะ แต่ว่าในเกมเนี่ยเราไม่รู้มันจะทำอะไรได้บ้างครับ อาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็น mod ที่ใหม่มากๆฮะ ก็ต้องรออัปเดตในอนาคตเพิ่มเติมนะครับว่ามันจะทำอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่า และวิธีการจัดการของมันนะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะแต่ว่าเราจะต้องมีที่กำบังสักนิดนึงแบบนี้ครับซึ่งหลังจากที่เราจัดการมันได้เนี่ยก็ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมก็เลยออกมาฆ่าวัวเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมตัวทำกระเป๋าเป้ของเราฮะก็อยู่ใน biome แถวๆ jungle เนี่ยก็จะมีพวกลิงกอริลลาเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับผมก็เลย เรามีกล้วยอยู่ในตัว 2 อันซะด้วยไง เดี๋ยวผมลองเอาไปให้มาดูครับ ผมยังไม่เคยเลี้ยงกอริลลาเลยนะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถเลี้ยงกอริลลาได้เนี่ยคงจะเป็นกองกำลังที่ดีมากครับ เพราะว่าเลือดของมันเนี่ยมี 50 หัวใจเลยนะครับ เท่ากับที่เมื่อกี้เราชี้มันนะ แล้วก็เวลาเราจัดการไอ้พวกทุงทุงซาฮูราหรือว่าจักรวาลมีม Brainrot ไปเนี่ยยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังจะมีโอกาสนะครับ drop แผ่นซีดีแล้วก็อาวุธต่างๆ นานาครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากๆเลย และเราก็จะต้องมาหาให้ครบในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราขอเลี้ยงกอริลลาก่อน อ๋อ คือเราไม่สามารถคลิกขวาได้นะครับ เราต้องโยนกล้วยแบบนี้เลย เฮ้ย ลูกเดียวติดเลย เดี๋ยวก่อนนะ มันขึ้นความก้าวหน้าของเราเป็น best friend forever นะครับ ก็คือเพื่อนที่ดีตลอดไป แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะติดตามเราได้นะครับ อารมณ์เหมือนเราเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้มากกว่าครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ผมก็ออกมาหาอาหารเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในหมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีของอะไรเลยฮะ เราก็ถือโอกาสนะครับมาตัดไม้ด้วยครับ และในระหว่างนั้นนะครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกับผมนะครับ ผมได้บังเอิญมาเจอกับตัวที่ผมไม่ได้อยากจะเจอใน ตอนนี้เลยครับ ทำให้ผมเนี่ยเสียหัวใจ hardcore ไปอีกดวงหนึ่งนะครับและไอ้เจ้าตัวที่ลอบสังหารเรานะครับชื่อว่าบอมบาดิโนครโคดิโลนะครับชื่อในเกมอาจจะไม่ได้ตรงกับชื่อมีมจริงๆครับไม่รู้อาจจะเลี่ยงลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือมันไม่น่าจะเป็นมิตรเราแน่นอนครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งลอบสังหารเราไปเองทุกคนต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยมันจะมาแบบไม่มีเสียงนะครับอุ้ยและมันสามารถยิง missile ใส่เราได้ทีละ3นัดครับ missile เนี่ยถ้าโดนเราเต็มๆนัดหนึ่งนี่คือไปเลยครับจอดแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่น modpack นี้ที่ผมจะทิ้งไว้ใน Discord เนี่ยก็อย่าลืมนะครับดูข้างบนฟ้าดีๆฮะเพราะว่าไอ้นี่มันจะชอบอยู่แบบบนฟ้าสุดเลยอ่ะแบบกลางหัวผู้เล่นเลยนะครับทำให้เราสามารถมองมันยากมากๆครับก็ตอนนี้เรายังไม่รู้วิธีที่จะจัดการกับมันนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงเกินไปธนูก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าเพราะว่านั่นแหละที่ผมทำไมถึงลง mod ปืนมาครับถ้าเป็นธนูเนี่ยก็จะอาจจะยิงได้ไม่ได้แรงมากใช่ไหมครับเลือดมันมีตั้ง100เนี่ยเพราะฉะนั้นเลยต้องเป็นปืนครับคลิปนี้โอ้โห เอ้าตายเลยใช่ครับหลังจากเปิดเกมได้มาไม่นานเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็คือเราไม่สามารถตายอีกครั้งหนึ่งได้แล้วครับเพราะว่ามันจะเป็นชีวิตสุดท้ายที่เราไม่สามารถเกิดได้แล้วและพวกมันก็ยังจะมี item อาวุธพิเศษนะครับที่สามารถ enchant ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะขุดหนังสือไปด้วยหลังจากนั้นนะครับผมก็ออกเดินทางตามหามันอีกครั้งหนึ่งแต่เหตุผลที่ตามหามันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปจัดการมันครับเราแค่จะได้รู้ระยะนะฮะว่าไม่ควรเข้าไปใกล้กว่านี้เราคงจะต้องทิ้งหมู่บ้านนี้ไปแล้วแหละครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยเวลามันตามเราแล้วเนี่ยมันตามยาวครับเนื่องจากมันบินอยู่ที่สูงด้วยละมั้งมันเลยเห็นเราได้แบบจากระยะไกลๆฮะแล้วก็ลูดของเท่าที่มีแถวๆนี้ไปก่อนครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายถิ่นฐานกันแล้วครับคลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้สร้างบ้านไหมนะครับดูสิฮะมันระเบิดอย่างนั้นได้ก็คือ อาจจะต้องเป็นบ้าน obsidian อะไรแบบนี้ปะก็ไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่มั้งฮะเรารีบไปกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะมืดใครดูถึงตอนนี้แล้วคอมเมนต์หมายเลขหนึ่งเดี๋ยวผมลงไปกดหัวใจให้นะหลังจากพระอาทิตย์ตกดินนะครับเราก็มาเจอกับกอริลลาที่เราทำให้มันเชื่องไปแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันไม่สามารถที่จะติดตามเราเหมือนหมาแล้วก็ปกป้องเราได้ครับก็เลยต้องตัดใจจากน้องและทิ้งไว้ที่นี่ครับเพื่อเดินทางกันต่อแม่ตอนแรกนึกว่าจะได้แบบ <laughs> เอามาช่วยสู้ซะละเลือดมันตั้ง50เลยนะจริงๆตอนนี้ผมก็มีเตียงนะครับแต่สาเหตุที่ผมไม่นอนเนี่ยเพราะว่าผมจะต้องจัดการพวกแมงมุมพวกนี้นะครับเอาใยเนี่ยไปทำกระเป๋าเป้ของเราครับหรือที่ทุกคนรู้จักก็คือเจ้า Traveler Backpack ของเรานั่นเองครับแล้วเจ้าสิ่งมีชีวิตที่เราเจอเมื่อกี้นะครับที่เป็นจระเข้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยมันก็คือเครื่องบินนะครับเครื่องบินรบผสมกับจระเข้จากทะเลต้องคำสาปครับในประวัติมันเขียนไว้แบบนี้นะครับแค่ชื่อกับประวัติก็น่ากลัวมากแล้วครับหลังจากที่ผมฟาร์ม monster จนถึงเช้าเนี่ยก็ทำให้ผมรู้เลยครับว่าเราจะต้องรีบแล้วฮะในการ craft ปืนครับในคลิปอื่นๆการเอาชีวิตรอด100 วันของผมเนี่ยจะมีการสร้างบ้านก่อนใช่ไหมครับหรือว่าหาอุปกรณ์เบื้องต้นก่อนแต่อันนี้ครับผมจะต้อง craft ปืนก่อนเลยเพราะว่าเราไม่รู้จะต้องเจอมันอีกตอนไหนครับแต่พอฟาร์มมาจนถึงเช้าเนี่ยเราก็เจอกับ คาปูซิน่าบัลเลริน่าเหรอ ไม่รู้ฮะว่ามันสะกดว่ายังไงเราจะต้องเข้าไปฟังมันพูดหรือเปล่าโอเคฮะเดี๋ยวเรา craft เรือแล้วว่ายน้ำไปหามันกันครับจะได้สะกดชื่อมันถูกแล้วซึ่งพวกม็อบแต่ละตัวในจักรวาล Brainrot ที่เราจะมาชีวิตรอดกันเนี่ยทุกตัวนะครับสามารถ drop แผ่นซีดีได้และแผ่นซีดีเนี่ยจะเป็นเพลงเฉพาะตัวของมันครับเป็นเพลงมีมด้วยนะนั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของผมครับในการที่จะต้องจัดการมาจนกว่าจะ drop แผ่นซีดีแล้วบางตัวเนี่ยก็ยัง drop อาวุธสุดโหดนะครับพวกปืนพวกดาบอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างเหมือนได้ฝึกภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งภาษาอินโดเหรอใช่เหรออินโดนีเซียหรือเปล่าคุกุริโรบรฮอรฮอ <laughs> ไหนพูดสิ เฮ้ย เสียงมันเบามากครับตัวนี้ทุกคนลองตั้งใจฟังกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้ฟังฮะ
Mi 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 mi. Baller.
จำแน่ๆในมือถือ เพียงแค่โหลด Mobile Legends Bang Bang มาลอง เพราะตอนนี้นะมีกิจกรรมเดือน 5 เล่น skin นารูโตะฟรี
Rest in peace is the only.
Ballerina cappuccina.
บาราเลนาบาราเลนาคาปูชิโนมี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 ประมาณนี้ครับถ้าคุณออกเสียงไม่ผิดนะมันพูดแบบนี้ฮะเหมือนผมจะเคยดูการ์ตูนมันผ่านใน TikTok นะครับเหมือนไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นแฟ